ทุกคนเป็นกันไหมคะ เวลาก่อนออกจากบ้านเนี่ยเราก็ต้องเช็คก่อนว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยรถติดไหมนะคะ ซึ่งเราจะเช็คได้ทางแอป Google Map นะคะ ซึ่งแอปนี้นะคะจะแสดงได้ประมาณ 3 สีนะคะ ก็จะมีสีแดง สีแดงก็คือรถติดมากนะคะ แล้วก็สีส้มพอเคลื่อนที่ได้บ้างค่ะ แล้วก็เส้นการจราจรสีเขียวนะคะ อันนี้จะเคลื่อนที่ได้แบบคล่องตัวเลยค่ะ ซึ่งวันนี้กวางก็มีแอปพลิเคชันมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Thailand Highway Traffic ค่ะ ที่ช่วยรายงานผลการจราจรทางหลวงในประเทศไทยค่ะ ซึ่งแอปนี้นะคะสามารถดูได้ทั้งแผนที่นะคะ แล้วก็กล้องวงจรปิดได้เลยค่ะ แอปนี้นะคะเป็นแอปที่สามารถเช็คสภาพการจราจรผ่านกล้อง CCTV ได้เลยค่ะ บนทางหลวงนะคะ ซึ่งกล้อง CCTV นี่นะคะ ก็คือเป็นแบบเรียลไทม์เลยค่ะ แต่ว่าอาจจะมีdelay นิดนึงนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ และฟีเจอร์สุดท้ายนะคะ แอปนี้นะคะยังสามารถเช็คจุดบริการห้องน้ำและน้ำดื่มได้อีกด้วยค่ะ เพราะไม่ใช่ว่าทุกเส้นทางนี้นะคะ จะมีห้องน้ำนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เดินทางไกลมากๆเลยค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันที่กวางมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่มาจากสำนักงานอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวงค่ะ เป็นข้อมูลที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆนะคะสำหรับการใช้งานในปัจจุบันค่ะ รู้แบบนี้แล้วนะคะ รีบกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Thailand Highway Traffic ไว้ได้เลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะคะ เรื่องรถมือสองไว้ใจโอมากาเสะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ